สวัสดีครับบลจ.วรรณขอนำเสนอกองทุนเปิด ONE-COMPLEXRETURN ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย
ซึ่งจะเปิดเสนอขายครั้งแรก หรือ IPO ระหว่างวันที่ 11 ถึง 26 พฤษภาคม 2566
กองทุนนี้เหมาะกับใคร และลงทุนอย่างไรไปติดตามกันครับ กองทุนนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เป็นผู้มีเงินลงทุนสูงหรือ AI มีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะ นโยบายการลงทุน ความเสี่ยง และผลตอบแทนที่เกี่ยวข้องกับกองทุนรวม ซึ่งมีการจ่ายผลตอบแทนให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนแบบซับซ้อน และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินภายในระยะเวลาประมาณ
3 ปี 1 เดือน
โดยกองทุนนี้เป็นกองทุนรวมผสม ประเภทที่มีความเสี่ยงสูงหรือซับซ้อนหรือว่า Complex Product เสนอขายผู้มีเงินลงทุนสูง ห้ามเสนอขายผู้ลงทุนรายย่อย ลงทุนขั้นต่ำที่ 500,000 บาท หรือว่าหลังรวมค่าธรรมเนียม Front End และภาษีมูลค่าเพิ่ม 0.5% แล้วเนี่ยก็คือ 52,500 บาท ซื้อได้ครั้งเดียวช่วง IPO จะซื้อเพิ่มหรือขายคืนระหว่างอายุโครงการไม่ได้ และกองทุนมีอายุประมาณ
3 ปี 1 เดือน
นับจากวันจดทะเบียนกองทุนรวม โดยผู้ลงทุนจะไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนระหว่างที่ลงทุนอยู่ได้ครับ สำหรับผลตอบแทนจากการลงทุน กองทุนนี้สามารถสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ไม่จำกัด ผ่านการลงทุนใน Call Option ที่อ้างอิงกับดัชนี JP Morgan MOSEC XRP โดยมีอัตราการมีส่วนร่วมของผลตอบแทนหรือว่า participation rate ที่ 70% และมีผลตอบแทนขั้นต่ำที่เป็นไปได้คือ 0.5% นะครับสำหรับผลตอบแทนจะแบ่งออกได้เป็น 2 กรณี กรณีแรกก็คือดัชนีอ้างอิงปรับตัวลดลงณวันสิ้นสุดโครงการนะครับ นักลงทุนก็จะได้รับเงิน 100.5% ณวันที่ครบกำหนดอายุโครงการ และกรณีที่ 2 ก็คือกรณีที่ดัชนีอ้างอิงปรับตัวเพิ่มขึ้นณวันปิดโครงการนะครับ นักลงทุนก็จะได้รับเงิน 100.5% บวกกับผลตอบแทน 70% ของดัชนีอ้างอิงที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม ผลตอบแทนจากการลงทุนใน Call Option อาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยน ณวันพิจารณาสินทรัพย์อ้างอิง โดยนักลงทุนอาจได้รับกำไรหรือขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น หากดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นณวันพิจารณาผลตอบแทนนะครับ แล้วเงินบาทเนี่ยมีแข็งค่าขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนที่เกิดจากการลงทุนเนี่ยลดน้อยลงไปกว่าที่ควรจะเป็นได้ครับ ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลง ก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถได้รับผลตอบแทนที่เป็นบวกจากอัตราแลกเปลี่ยนได้เช่นกันครับ สำหรับสัดส่วนการลงทุนกองทุนนี้จะแบ่งเงินลงทุนออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือส่วนที่เป็นตราสารหนี้ซึ่งเป็นสัดส่วนใหญ่ที่สุดของพอร์ตคิดเป็นประมาณ 96.5% นะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนที่เป็น call option คิดเป็นประมาณ 3.5% ซึ่งส่วน call option นี่แหละที่จะเป็นส่วนที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้กับการลงทุนในกองทุนของเรานะครับ ทั้งนี้ณสิ้นระยะเวลาการลงทุนในอีก
3 ปี 1 เดือน
การลงทุนในส่วนที่ 1 คาดว่าจะสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็น 100.5% ขณะที่การลงทุนในส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นจากการลงทุนในสัญญาออปชั่นที่อ้างอิงกับดัชนี JP Morgan Mosaic XRP Index นะครับ โดยดัชนี JP Morgan Mosaic XRP Index จะกระจายการลงทุนโดยให้น้ำหนักการลงทุนเท่าๆกันผ่าน 4 ดัชนีย่อยนะครับที่ลงทุนในสัญญาฟิวเจอร์ของหลักทรัพย์ที่หลากหลายประเภทนะครับได้แก่ดัชนี Mosaic Jade ที่ลงทุนในหลักทรัพย์ที่หลากหลายทั้งสัญญาฟิวเจอร์หุ้นตราสารหนี้และสินค้าโภคภัณฑ์ ดัชนี Helix 3 ลงทุนในอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในตลาดเงินของสหรัฐแล้วก็ยุโรป ดัชนี G10 FX Value ลงทุนในค่าเงินสกุลหลัก 10 สกุลเงินทั่วโลก และดัชนี Commodity Carry ที่สร้างผลตอบแทนจากส่วนต่างของดัชนีราคาสินค้าโภคภัณฑ์ โดยดัชนี JP Morgan Mosaic XRP Index จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนและควบคุมความเสี่ยงของการลงทุนให้เหมาะสมครับ ดัชนี JP Morgan Mosaic XRP สามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง 7.2% ต่อปี โดยมีความผันผวนที่ต่ำกว่าสินทรัพย์อื่นๆ อย่างเช่นหุ้นโลก สินค้าโภคภัณฑ์ ตราสารหนี้ และ hedge fund นะครับ เนื่องจากมีการควบคุมความเสี่ยงอย่างเป็นระบบครับ สำหรับความเสี่ยงหลักของการลงทุนในกองทุนนี้จะมีด้วยกัน 4 ความเสี่ยง ก็คือความเสี่ยงจากตลาดหรือว่า market risk นะครับ คือความเสี่ยงที่ราคาหลักทรัพย์จะมีความผันผวนขึ้นลง ซึ่งจะส่งผลต่อผลตอบแทนจากการลงทุนใน call option ความเสี่ยงที่ 2 ก็คือความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ หรือว่า exchange rate risk นะครับ ก็คือการแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าลงของค่าเงิน เนื่องจากกองทุนมีการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ เช่นตัวอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ความเสี่ยงที่ 3 คือความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้ของผู้ออกหลักทรัพย์ หรือว่า default risk นะครับ ก็คือความเสี่ยงที่ผู้ออกหลักทรัพย์ ที่กองทุนไปลงทุนเนี่ยไม่สามารถชำระดอกเบี้ย หรือเงินต้นได้ตามเวลาที่กำหนด เนื่องจากผู้ออกหลักทรัพย์มีฐานะทางการเงินที่ด้อยลงหรือว่าขาดสภาพคล่องครับ และความเสี่ยงสุดท้ายนะครับก็คือความเสี่ยงเกี่ยวกับความสามารถในการปฏิบัติตามสัญญาของคู่สัญญา หรือว่า counterparty risk นะครับ ก็คือความเสี่ยงที่ผู้ออกหลักทรัพย์เนี่ยในที่นี้ก็คือผู้ออกสัญญาออปชันนะครับ อาจไม่สามารถปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้ตกลงไว้ได้ครับ ทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ผู้ลงทุนสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลความเสี่ยงเพิ่มเติม หรือขอหนังสือชี้ชวนได้ที่ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน วรรณ จำกัด และผู้สนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุนที่ได้รับการแต่งตั้ง
พบกองทุนที่น่าสนใจจากบลจ.วรรณได้ใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับ